เกมสล็อตใหม่พีจี Geisha's Revenge เกมใหม่มาแรงของเขากำไรดีจริง สวัสดีครับ พบกับช่องกูรูสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้กูรูจะมาแนะนำเกมที่เป็นความนิยมในเว็บ Allforwins เว็บที่กูรูเล่นประจำอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นคือเกม Geisha's Revenge จากค่ายเด็ดชั้นนำอย่างค่าย PG Soft นั่นเองครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชม ความปังของเกมนี้กันได้เลย
Thai Lê Thai 0 4 Thai Lê Thai 3 3 Thai Lê Thai 4 0 Thai Lê Thai 1 5 Thai Lê Thai 3 7 Thai Lê Thai 2 Y Thai Lê Thai 1 9.
มาเข้าเรื่องกันเลยครับเพื่อนๆ Geisha's Revenge คือเกมสล็อตออนไลน์ที่นำเสนอเรื่องราวของเกอิชาสาวผู้มีความแค้นฝังใจ พร้อมกราฟิกสุดอลังการที่พาคุณย้อนเวลาไปยังประเทศญี่ปุ่นในอดีต ด้วยทีมที่โดดเด่นและฟีเจอร์พิเศษมากมาย เกมนี้จึงกลายเป็นที่ชื่นชอบของนักเดิมพันทั่วโลกเลยก็ว่าได้รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ เพราะด้วยความที่เป็นทีมใหม่จึงเป็นที่นิยมเอามากๆ ในตอนนี้เลยครับทำความเข้าใจเกม Geisha's Revenge ให้มากขึ้น เรื่องราวที่น่าติดตาม เกมนี้ไม่ใช่แค่การหมุนวงล้อเฉยๆ แต่ยังมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยไปกับเกอิชาสาว กราฟิกและเสียงสุดตระการตาเอามากๆ ทำให้ตื่นเต้นจริงๆ ในตอนที่เข้าเล่นเกมเกมนี้ และภาพวาดที่สวยงามและเสียงประกอบที่ไพเราะ ช่วยสร้างบรรยากาศให้เพื่อนๆนั้นได้ดื่มด่ำไปกับโลกแห่งเกอิชาอย่างเต็มที่เต็มความรู้สึกกันเลยทีเดียวครับ สัญลักษณ์และฟีเจอร์พิเศษในเกม Geisha's Revenge มีอะไรบ้าง เกมนี้นะครับเพื่อนๆ กูรูจะบอกว่ามันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีความหมาย เช่นเกอิชา ดอกซากุระ พัด และเครื่องดนตรีญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์พิเศษมากมายรอให้เพื่อนๆได้ค้นพบ เช่น Y สัญลักษณ์ที่สามารถแทนที่สัญลักษณ์อื่นๆได้ เพื่อสร้างโอกาสในการชนะรางวัล scatter เมื่อปรากฏขึ้นตามจำนวนที่กำหนด จะทำให้คุณได้รับ free spin free spin โหมดหมุนฟรีที่คุณจะได้รับรางวัลโดยไม่ต้องใช้เงินเดิมพัน โบนัสเกม เกมโบนัสพิเศษที่ซ่อนรางวัลใหญ่เอาไว้ รูปแบบการเล่นที่หลากหลาย เกมนี้มีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนแบบปกติ หรือการซื้อ free spin โอกาสในการชนะรางวัลใหญ่ ด้วยอัตราการจ่ายเงินที่สูงและโบนัสต่างๆ ที่มากมายทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับแจ็คพอตใหญ่ แล้วทำไมเพื่อนๆควรลองเล่น Geisha's Revenge ด้วยละความบันเทิงเกมนี้เป็นมากกว่าการเดิมพัน มันคือการผ่อนคลายและสนุกสนานไปกับเรื่องราวที่น่าสนใจ โอกาสในการทำกำไรโดยฟีเจอร์พิเศษและโบนัสต่างๆทำให้คุณมีโอกาสที่จะทำกำไรได้จริง กราฟิกและเสียงที่สวยงาม เกมนี้เป็นเกมสล็อตที่มีคุณภาพสูง ทั้งภาพและเสียงทำให้เพื่อนๆตื่นเต้นจริงๆทุกครั้งที่เข้าเล่นเกมนี้ครับ ทีมที่น่าสนใจทีมเกอิชาเป็นทีมที่ได้รับความนิยมทำให้เกมนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วเล่นเกมสล็อตใหม่จากค่าย PG Soft อย่างเกม Geisha's Revenge ได้ที่ไหน ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆในช่องกูรูสล็อตก่อนเลยครับที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ หากเกิดข้อสงสัยว่าจะลองเล่นเกมนี้ได้ที่ไหน กูรูแนะนำเว็บที่กูรูนั้นเล่นอยู่ประจำเลยครับ นั่นคือเว็บ All for Win ครับ และตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆ มากมายอีกด้วย เช่นเครดิตฟรี นั่นเองครับ เขาจะแจกให้สำหรับผู้เล่นที่สมัครกันเข้ามา ให้ได้ไปลองเล่นเกมนี้กันชิวๆเลยครับ กูรูยืนยันได้เลยว่าเล่นเกมนี้ที่เว็บ All for Win เพื่อนๆจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเกมสล็อต PG ใหม่มาแรงอย่าง Geisha's Revenge ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กูรูได้ผลิตคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ